แขกรับเชิญที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้เนี่ยเธอเพิ่งมารู้ความจริงค่ะว่าถูกสามีหลอกให้หย่าเพื่อที่เขาจะได้ไม่มีปัญหาในที่ทำงาน
ผู้หญิงคนใหม่เนี่ยเขาก็มีสามีที่ทำงานเดียวกันเลยนะจดทะเบียนสมรสกันนะ แต่เราไม่รู้ไงที่เขาไปตกลงกันว่าถ้ามีใบหย่ามาน่ะเขาจะไม่ต้องออกจากงานเราไม่รู้เขาเลยมาหลอกเอาใบหย่ากับจากเรา
เพราะว่าการที่ต่างคนต่างมีสามีมีภรรยาแล้วแล้วมาคบกันเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดวินัยทาง
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ราชการ
ใช่ค่ะก็คือเขาไปตกลงกันเองแต่มีเราคนเดียวที่ไม่รู้
คือวันที่หย่าก็ไม่ได้คิดว่าจะหย่าจริงไงก็นึกว่าหย่ากันในนาม
ใช่ค่ะ ถ้าฉันรู้ฉันจะยอมรับแล้วฉันจะทำข้อตกลงให้มันเรียบร้อยอันนี้ฉันไม่ได้ตกลงอะไรกับเธอเลย
วันนี้ความจริงอยู่ตรงหน้าแต่ยังฝืนทำเป็นว่าความรักยังอยู่ดีเพื่อที่จะรักษาจิตใจของลูกๆ
ค่ะ
ใจหนึ่งก็อยากจบไปเลยแต่ใจหนึ่งก็สงสารลูกคือพ่อเขาเป็นพระเอกอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พูดง่ายเขาเป็นพ่อที่ดีเขาไม่เคยทำให้ลูกเสียใจแล้วลูกไม่เคยรู้ว่าพ่อมีผู้หญิงคนอื่น
ลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะ
13กับ12ค่ะ
แล้วน้องจะต้องอยู่กับความไม่ชัดเจนแบบนี้ไปอีกนานขนาดไหนไปรับชมเรื่องราวของเธอคนนี้พร้อมๆกันค่ะ
มาสวัสดีนะค
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้มาเจอกันละพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรอยากคุยกัน
อ๋อก็อยากจะเล่าเรื่อง กับสามีคนปัจจุบันแต่ว่าอดีตก็คือหย่ากันไปแล้ว
อืม ค่ะ อ๋อหย่าแล้ว
อ๋อแล้วตอนนี้หย่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราเป็นโดนให้หลอกเราไม่รู้ว่าเขามีคนอื่นในที่ทำงานค่ะ
อืม
ก็คือจดทะเบียนสมรสกันมาประมาณ15 ปี
ค่ะ
แล้วเพิ่งมาหย่าปีที่แล้วค่ะ
หย่านี่คือหย่าด้วยความเต็มใจหรือว่า
โดนหลอกให้หย่า
โดนหลอกให้หย่ายังไงอะคะ
ก็คือ เริ่มปีที่แล้วก่อนหน้าที่จะหย่านะเขาก็บอกไปๆมาเป็นหนี้อยู่นะอยากจะไปยืมเงินมาโปะหนี้เป็นก้อนเดียว
อืม
เขาก็เลยมีวิธีให้เราหย่าว่า เดี๋ยวถ้าไปเป็นหนี้มาเดี๋ยวมันเขาจะมาตามเรานะอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านั้นเขาเคยมีพฤติกรรมอะไรแบบเรื่องนอกใจเรื่องอะไรอย่างนี้มาก่อนบ้างไหมคะ15
อ๋อ อืม
ปีที่อยู่กันมา
ก็มีอะไรคล้ายๆแต่ว่าเขาไม่ได้แบบแสดงออกขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่แปลว่าก็มีบ้าง
ก็คือ
แต่ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนแบบจับได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ ใช่ก็คือเขาเป็นพูดง่ายเขาเป็นพ่อที่ดีดูแลลูกทุกอย่างคือลูกสองคนเนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดนะ
ค่ะ
เขาเป็นคนเลี้ยงเองเพราะว่าให้อยู่กับแม่สามีแม่สามีเลี้ยงแล้วเขาก็ช่วยเลี้ยง
แล้วเราอยู่ตรงไหนคะตอนนั้น
หนูทำงานแต่ว่าช่วงนั้นเราตกลงกันว่าใครจะเลี้ยงลูกเพราะว่าหนูเงินเดือนเยอะมากกว่าเขาหนูก็เลย
เราก็ไปหาเงินซะ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้เขาเลี้ยงลูก
ค่ะ อืมค่ะไอตอนที่เขาบอกว่าเอาล่ะนะตอนนี้เริ่มหนี้สินนะมันเหมือนกับเริ่มมีปัญหาการเงินหลายครอบครัวอาจจะใช้วิธีการแบบนี้ก็เยอะคือก็หย่ากันไปก่อนคือหย่ากันไปก็เป็นแค่หย่าทางกฎหมายอะค่ะแต่ทางพฤตินัยเราก็ยังเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งในตอนนั้นเราก็เห็นดีด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างเขาไปทำงานเนี้ยคือลักษณะงานเขาเนี่ยก็คือต้องไปนอนที่ทำงาน
ค่ะ
1 วันเรากลับมาบ้าน1 วัน
อืมค่ะ
ใช่เราก็เลยไม่ได้แค่ระคายแล้วเขาบอกวันนี้รับจ็อบมาอย่างเงี้ยเขาก็มีเงินมาให้เราเราก็เลยไม่ระแคะระคาย
อ่าค่ะ
ก็ไปรับส่งลูกทำกับข้าวทำอะไรให้ลูกกินได้ตลอด
ทำตัวปกติ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่มีระแคะระคายจนมาปีที่แล้วที่เรากลับมาทำไมเราถึงไปหาลูกไม่ได้ ไปที่ทำงานไม่ได้อะไรอย่างนี้ไง
ทำไมนะคะเขาบอกว่าเหตุผลคือ
เขาบอกว่าเขาไปรับจ็อบเขาไม่ได้อยู่กับที่
แล้วลูกก็อยู่ตรงเขาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะบางทีไปบ้านแม่สามี
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดว่าก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เขาบอกเขาไม่อยู่ออฟฟิศแหละเราก็ไปหาไม่ได้อยู่ดี
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ตอนนั้นโทรศัพท์พังก็เลยไปซ่อมนี่แหละก็ไปรีโบแล้วไปเจอเบอร์คนที่ทำงานเขาแต่ไม่สนิทกันแล้วก็โทรถามไป
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้พูดตรงๆบอกว่าถ้าอยากรู้อะไรก็เข้ามาที่ทำงาน
อยากรู้อะไรให้เขาไปที่ทำงาน
ใช่
เจออะไรคะ
คือหนูไปถามว่าเอาแฟนหนูไปทำงานที่ไหนแล้วลูกอยู่ไหนคือคนในที่ทำงานเขาก็ตกใจว่าเอ้าไหนบอกว่าอย่าเลิกกันแล้วทำไมถึงมาถามหาลูกหาผัวอะไรประมาณเนี้ย คือคนในที่ทำงานเข้าใจว่าพวกหนูเลิกกันแล้วหย่ากันจริงไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
หย่ากันจริงๆ
เขาก็งงเราก็งงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเขาก็ ไปกับคนนี้แล้วแบบ
มีคนใหม่ไปแล้ว
ไม่คนใหม่นี่ก็เชิงว่าเขาอันนี้กันกับคนที่ทำงานแต่ ผู้หญิงคนใหม่เนี้ย เขาก็มีสามีที่ทำงานนะมีลูกมีพูดง่ายมีลูกมีสามีที่ทำงานเดียวกันเลยนะ
อ่านี่คือข้อมูลที่ทางบริษัทให้มาเหรอคะที่ทางที่ทำงานให้มา
ใช่แล้วเราถึงรู้ถึงบางแต่เขาไม่รู้ว่าใครผู้หญิงคนนั้นเป็นใครนะแต่เรามีเซนส์ของผู้หญิงเองนะ แล้วเราก็เปิดโทรศัพท์มาแล้วบอกใช่คนนี้ไหม
อืม
เขาบอกเฮ้ยรู้ได้ไงรู้ผู้หญิงเซนส์แรงนะพี่ว่าคือต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ในที่ทำงานเขา
แล้วพอเรารู้ความจริงแบบเนี้ยเราถามเขาไหมคะ
ไม่ได้ถามค่ะเพราะว่าตรงนั้นตอนนั้นน่ะ ก็คือเขามีลูกอยู่กับเขาเรา
อืมอืมอืม
รวบรวมไว้แบบอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไป
ไม่อยากให้ลูกรู้
ใช่เพราะว่าลูกไม่รู้ลูกเขาจะรู้ในคือพ่อเขาเป็นคนที่ดีมาก
ค่ะ
take care ทุกอย่างดูแลลูกดีไงคือพ่อเขาเป็นพระเอกอะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ลูกก็เคยถามว่าพ่อกับแม่เลิกกันเลยเปล่าพ่อก็มีต่างมีหน้าที่แม่ก็ต่างมีหน้าที่พ่อไม่เคยเลิกกับแม่นะ
อืม
อะไรเงี้ยเขาก็บอกกับลูกอย่างนี้
ค่ะค่ะ
ลูกตอนนี้ลูกก็ยังร่าเริงอยู่นะทุกวันเนี้ย
ค่ะ
พ่อก็ทำงานตรงนี้แม่ก็อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย
แล้วที่สุดแล้วเราแก้ปัญหานี้ยังไงอะคะ
ไม่ก็คือที่ทำงานเขาหัวหน้าเขาอะนะ เขาบอกว่าถ้าไม่อยากมีปัญหาให้ออกจากงานก็ต่างคนต่างไปเอาใบหย่ามาเพราะว่าสามีผู้หญิงคนนั้นอะที่ทำงานเขาก็จดทะเบียนสมรสกันนะ
อื
เขาไปตกลงกันเองแต่เราไม่รู้ไงที่เขาไปตกลงกันว่าถ้ามีใบหย่ามาน่ะเขาจะไม่ต้องออกจากงานเราไม่รู้เขาเลยมาหลอกเอาใบหย่ากับจากเรา
ม อาเข้าใจแล้ว
เพราะว่าหัวหน้างานนั้นก็มองว่าการที่ต่างคนต่างมีสามีมีภรรยาแล้วแล้วมาคบกันเนี่ยมันเป็นเรื่องผิด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วินัยทางราชการ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าโสดจะคบกันต่อเขาต้องไปเอาใบหย่าก็คือแสดงว่าทั้งคู่แบบเป็นอิสระแล้วให้เรียบร้อย
ไปหย่ามาให้เรียบร้อยอาค่ะ
แต่ผู้ชายแฟนเขาอะแฟนของคนนั้นอะถ้าหาเงินไม่ให้เขาได้อะเขาจะให้แล้วจะไม่ฟ้อง ก็คือเขาไปตกลงกันเองแต่มีเราคนเดียวที่ไม่รู้
สามีผู้หญิงคนนั้นบอกว่าถ้าเอาเงินมาให้เขาได้เขาจะหย่าให้อย่างงี้เปล่า
แล้วก็จะไม่ฟ้อง
ค่ะ ตายแล้วถ้าเกิดวันนี้สามีเราที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องเงินอยู่เนี่ย คือกำลังหาเงินไปไถ่ชีวิตของผู้หญิงคนนั้นอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะค่ะ
คือเงินตรงนั้นหนูก็ไม่รู้
แต่สุดท้ายเขาก็พยายามจะเคลียร์ตัวเองเพื่อจะคบกันในที่ทำงาน
ค่ะ
ก็เลยมาหลอกให้เอาใบบัตรใบหย่ากับหนูไงหนูไม่รู้
เพื่อจะได้เอาใบหย่านี้ไปยืนยันกับเจ้านายเขา
ใช่เพราะเขาทำตัวปกติมาก เป็นที่แบบที่เนียนๆปกติ
อ๋อ
โอ้อันนี้พ่อแม่ไม่มีใครรู้เลยนะมีรู้อยู่กันสองคน
อืม
พ่อแม่ทางสามีถ้าแม่ทางหนูก็ไม่รู้ลูกก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยรู้อยู่สองคนนี่แหละ
ค่ะ
กับที่ทำงานเขา
พอนั่งฟังแล้วรู้สึกว่าทำไมดูมีแผนการอันแยบยลขนาดนี้
ค่ะ คนอื่นไม่รู้คนนู้นไม่รู้ไม่รู้แต่เรารู้เราทำยังไงคะ
นั่งนิ่งสักพักจิตตกนะ
จิตตกสิคะเสียใจออก
ไปคิดฆ่าตัวตาย
เหรอ
โอ้เหรอ
คือเข้าใจความเสียใจเนาะแต่ถ้าคิดดีๆอ่ะวินาทีนั้นอ่ะไหนจะลูกเราอีก
ใช่
และการที่เราจากไปอ่ะจากไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอะไรกับการจากไปของเรา
ค่ะ
ใช่ป่ะคะถ้าพูดถึงอะเนาะ
นั่นหมายความว่าระหว่างเรากับเขาก็เหมือนกับต้องแยกกันโดยปริยายเพราะว่าหย่าไปแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ได้แยกกันนะทุกวันนี้เขาก็ยังจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ยังซื้อยัง แวะมาซื้อข้าวให้กินมากินข้าวด้วยกันอยู่นะไม่ใช่ว่าแยกกันเลยนะ
แล้วใจเราล่ะคะเราคิดว่ายังไงเรายอมรับได้ไหมกับสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้
สภาพที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย คือคิดว่า อาจจะรับไม่ได้แต่ใจหนึ่งก็สงสารลูกใจหนึ่งก็อยากจบไปเลยแต่ว่าที่แรกหนูก็ว่าหนูรับได้หนูว่าทำไมฉันต้องมารับในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำฉันไม่รู้นี่ถ้าฉันรู้ฉันจะยอมรับแล้วฉันจะทำข้อตกลงให้มันเรียบร้อยอันนี้ฉันไม่ได้ตกลงอะไรกับเธอเลย
อันนี้ก็เรียกมัดมือชกค่ะ
ใช่ค่ะ ที่แรกเราก็คงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขานิ่งเขาไม่มีคืนเนียนมากไม่มีอะไร
ไม่ละค่ะแล้วพอตอนที่มันมีความจริงอันนี้ปรากฏขึ้นน่ะเราจะเดินหน้าใช้ชีวิตคู่กับเขายังไงอะคะแปลว่าหนึ่งเขาก็ต้องมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งในชีวิตเรา
แต่ลูกไม่รู้คือเขาบอกคือประมาณว่าเขาไปอยู่ที่งานลูกไม่รู้เขาไม่เคยทำให้ลูกเสียใจแล้วลูกไม่เคยรู้ว่าพ่อมีผู้หญิงคนอื่น
ลูกอายุเท่าไหร่ละคะ
13กับ12ค่ะ
ค่ะเข้าใจตรงนั้นนะเข้าใจแต่ว่าเรายังไงคะเราต่างคนต่างต้องปิดลูกอย่างนี้ไปตลอดแต่ว่าเขาก็ยังอยู่กับผู้หญิงคนนั้นด้วยเหรอคะ
น่าจะไปไปมามาเพราะลูกอยู่กับเขา ลูกไม่เคยแม่ก็ถามว่าอยู่กับใครก็อยู่กับพ่อพ่อก็ทำกับข้าวให้กินซักเสื้อผ้ารีดผ้าตอนนี้
อันนี้พี่แอบเป็นห่วงนิดนึงว่าความลับมันไม่มีในโลกอะเพราะลูกเขาก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ หนูก็เคยพูดอยู่ ใช่หนูก็พูดกับเขาอยู่ว่าความลับมันมีในโลกนะเว้ยขนาดแกมีคนอื่นฉันยังรู้เลยแล้วลูกมันมีโซเชียลมีเพื่อนถ้า
แล้ว
ใช
สมมติเขา
่
ใช่ค่ะ
เห็น แกไปกับผู้หญิงเฮ้ยทำไมฉันเห็นพ่อแกไป
แล้วเขาก็โต ขึ้นทุกวันเขาก็ไม่ได้อายุเท่านี้ไปตลอดเนาะ
ใช่เขามีโซเชียลเด็กเขามีโซเชียลบอกเอ้าทำไมฉันเห็นพ่อแกพ่อเธอไปกับผู้หญิงคนนี้คืออะไรแล้วซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์หรือว่าไปนั่งกินข้าวอะไรกันลูกมันจะคิดไงสู้ดูตอนนี้หรือเธอจะกลับตัวตอนนี้ฉันก็ให้อภัยนี่คือเป็นคนแบบฉันว่าฉันเป็นจิตใจดีมากเลยนะ
นี่ พี่เคยคุยกับเด็กๆเยอะมากนะบางทีอะลูกก็รู้แล้วนะ
เขาบอกว่าเขาขอเคลียร์เอาแล้วจะเคลียร์ตอนไหนเขาบอกไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้แต่หนูคิดในใจว่าถ้าเธอเคลียร์ไม่ลงตัว ก่อนที่จะถึงวันที่เซ็นใบหย่าฉันก็ต้องทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นเหรอคะตกลงเซ็น
ไม่วันที่เซ็นจะครบ เซ็นไปแล้วค่ะ
อ๋อเซ็นไปแล้ว
แต่เคยถามทนายว่าฟ้องย้อนหลังได้
ฟ้องว่า
คือ ฟ้องให้ใบหย่าเป็นโมฆะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามีชู้
อืม
แล้วเราก็มีหลักฐานคือคนที่ทำงานนั่นแหละ
อืม
คือเราไม่มีเอกสารที่เป็นรูปภาพอะไรแต่ว่าเรามีเป็น บุคคลที่ทำงาน
ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็ถามต่อว่าหนูก็ถามทนายต่อว่าถ้าเขาไม่เป็นพยานให้แหละเราก็ให้ศาลสั่งให้เขาเป็นพยาน
ในความตั้งใจของเรายังไม่ต้องไปนับเรื่องของการฟ้องหรือก็ตามที น้องคิดจะเอายังไงกับการใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้คะ
ก็คือถ้าจบได้สวยก็ดีถ้าอยากจะไปต่อก็ต้อง
เขายังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะไปต่อ
ไม่ได้บอกว่าจะหยุดกับผู้หญิงคนนี้
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่เลือกใคร
นั่นแหละแปลว่าเลือกแล้วนั่นแปลว่าเลือกแล้วใช่ปะถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาจะหยุดกับผู้หญิงคนนั้นก็แปลว่าเขาเลือกหนู
คือเคยถามนะ
ใช่ปะล่ะแต่ถ้าเกิดเขาว่าเขาไม่เลือกใครแปลว่าเขาเลือกแล้วว่าก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละ
ค่ะ ใช่ไหม
แล้วเราโอเคไหม
ใช่ปะล่ะคะ
ไม่โอค่ะจริงๆก็คือรอเหมือนรอเวลาว่าจะเริ่มต้นกับลูกยังไงคือตอนนี้หนูคือเฉยๆไปแล้วกับเรื่องแบบว่าต้องมีเธอหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้แค่ลูกมากกว่า
อืม อ่ะแค่แคร์ลูกนะคราวนี้ไม่หรอกค่ะถ้าเกิดว่าเราชัดเจนกับความจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะเราจะได้รู้ว่ามันจะต้องเดินหน้าไปทางไหนต่อเพราะอะไรรู้ป่ะหนึ่งคือใบหย่าก็เซ็นไปแล้ว
คือหนูอะอยากปกครองลูกคนเดียวเพราะเวลาจะเซ็นอะไรไม่ต้องรอทุกวันนี้ตอนที่ลูกขึ้นม.1 อ่ะก็ต้องเซ็น2 คน
ค่ะอืม
คืออยากปกครองคนเดียวจะได้เซ็นคนเดียวถ้าเลิกก็คือเลิกไปเลยฉันไม่อยากติดต่อไม่อยากเห็นหน้าเธอเลยฉันจะขอเป็นปกครองลูกคนเดียวขอเซ็นคนเดียวไม่ต้องรอเธอมาเซ็นเกิดวันหนึ่งวันใดเธอไปแบบติดต่อไม่ได้ทำไงลูกก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสิ
อืม ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราคนเดียวไม่ได้ค่ะตอนนี้ และบางทีถ้าเกิดว่าเรามองกันจริงๆแล้วว่าใบหย่ามันจดไปแล้วไง ใช่ไหมคะต่อให้เราบอกว่าเราไปฟ้องย้อนหลังได้ไหมมันก็คงย้อนหลังได้แหละแต่มันไม่ใช่แค่แบบ ย้อนหลังแล้วก็เริ่มต้นกระบวนการกันใหม่มันต้องมีกระบวนการแห่งการทดสอบตรวจสอบอะไรอีกเยอะแยะมากมาย
ตอนนี้ถ้าเป้าหมายของเราคือเราอยากจะปกครองลูกคนเดียว
ใช่
ค่ะ
เคยไปหาข้อมูลไหมคะว่าต้องทำยังไงถึงจะได้สิ่งนั้นมาทนายเขาบอกว่าไงมั้ง
อืม
ก็คือถ้าให้ง่ายคือต้องไปจดทะเบียนกันใหม่
ไปจดทะเบียนใหม่อีกค่ะ
อ๋อแล้วไปหย่ากันใหม่
ใช่แล้วไปหย่ากันใหม่แล้วตกลง
แล้วไปทำข้อตกลงใหม่
ใช่ค่ะว่า ปกใครพ้นคนปกครองดูการดูแลส่งเสียเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นตกลงจริงๆอ่ะตอนที่เซ็นนะที่แรกก็ไม่มีค่าอะไรนะค่าเลี้ยงดูนะหนูก็นึกยังไงไม่รู้หนูไปเขียนลงไปว่าค่าเลี้ยงดู10,000 บาท
อืม
ที่ในใบหย่าที่แรกว่าจะไม่เขียนอะไรนะเพราะว่า
ค่ะ
นายทะเบียนใช่ไหมบอกถ้าคิดว่าไว้ใจแฟนก็ไม่ต้องเขียนอะไร
อืม
แล้วก็มองหน้าเขาแต่พอหนูบอกว่าฉันจะเขียนค่าเลี้ยงดูไว้10,000นะเขาสีหน้าเขาชักสีหน้ามาหน่อยนึงแล้วเขาตกใจแล้วเขาก็ทำกลับมาเนียนเหมือนเดิมหนูก็เลยต้องใส่ไปนั่นคือเขาหลุดมา
อ่าค่ะแต่เห็นใจหนูนะคือวันที่หย่าก็ไม่ได้คิดว่าจะหย่าจริงไงก็นึกว่าหย่ากันในนามเพราะว่าเธอจะได้รู้สึกว่าหนี้สินไม่มาถึงฉัน
เราก็เลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นี่เธอก็ยังเปรี้ยวนะคะที่อุตส่าห์ไปเขียนค่าเลี้ยงดูเอาไว้ด้วยซะเนียนเชียวว่าค่าเลี้ยงดู10,000คือเพียงแต่แค่วันนี้ไม่มีความรู้สึกว่า อันหนึ่งมันดูย้อนแย้งกันอยู่เช่นหนูอยากเลี้ยงดูลูกคนเดียวหนูจะไม่อยากขึ้นอยู่กับเขาแล้วแต่หนูยังไม่อยากให้ลูกรู้เลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเรา
ใช่ค่ะ
มันไม่สามารถได้ไปซะทุกโจทย์หนูนึกออกปะพี่เลยรู้สึกว่ามันต้องไปทีละขั้นก่อน เช่นในวันนี้ค่ะเราต้องยอมรับความจริงและคุยกับตัวเองให้จบก่อนนะว่า เราไม่มีทางดึงเขากลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้เหมือนเดิมแล้ว เราต้องฟันธงแบบนี้ไปก่อนเลยเพราะว่าวันนี้เขาถึงขั้นยอมไปเป็นชู้กับชาวบ้านน่ะ แม้ว่าทางนั้นเขาอาจจะแบบเคลียร์แล้วตัวเองแล้วก็ตามทีแต่นั่นแปลว่าหนึ่งเขาหมดใจต่อเราแล้ว ใช่ป่ะคะคราวนี้ลูก อย่างที่บอกโลกใบนี้ ทุกอย่างมีประตูทุกอย่างมีหน้าต่างไปหมด และลูกก็เติบโตมากพอเอ๊ะเราจะคุยกันยังไงแบบที่ลูกเติบโตไปพร้อมๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงบนโลกใบนี้ คนบนโลกนี้มีคนหย่ากันเต็มไปหมด มีเด็กที่อยู่กับแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับพ่อเลี้ยงเดี่ยวเต็มไปหมด หรือแม้แต่กระทั่งวันหนึ่งลูกเติบโตไปลูกไปมีความรักลูกไปมีครอบครัววันหนึ่งครอบครัวไปไม่รอดและครอบครัวต้องยุติหนูก็จะเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่มีโอกาสเจอ
แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นกับลูกยังไง
ไม่หรอกค่ะวันนี้นะคะยังไม่ต้องเริ่มต้นจะบอกความจริงเลย ไม่รู้เท่าที่ฟังอยู่เราเป็นแม่ที่มีความไกลจากลูกพอสมควรทีเดียว เหมือนเราเรียนรู้ลูกผ่านพ่อเขาลูกอยู่ไหนอะอ๋ออยู่บ้านแม่อ้าวเราไม่เคยคุยกันแบบว่าเอ้ยหนูวันนี้ทำอะไรอยู่นะลูก
คุยค่ะ
เพราะนั้นก็
ก็คุยอยู่
จริงๆแล้วยังไม่ต้องเริ่มต้นแค่ถามเขาเป็นไงบ้างหนูโอเคไหมลูกนี่โตขนาดนี้มีแฟนยังอะหรืออะไรก็ตามทีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา
เอาจริงๆนะคะถ้าเราใกล้ชิดกับลูกมากพอเราจะพอประเมินได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าลูกเรามีความแข็งแกร่งขนาดไหนหรือเราควรจะต้องดูแลเขาให้เขาแข็งแรงขนาดไหน
คือหนูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกับลูกแล้วก็ถ้าอยากไปถ้าจะไปฟ้องไปใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์เราได้หรือลูกได้ ก็คือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะค่ะว่ามันเราต้องไปทางไหนเพราะว่าเรื่องหนี้สินก็ยังพลุงพลังอะไรอย่างเงี้ย
หนี้สินนี้เป็นหนี้ของใครคะ
ก็คือตอนจดทะเบียนสมรสกันก็เป็นอะไรเขาเรียกนะหนี้สินร่วม
สินสมรสสินสมรสค่ะ
ใช่ค่ะสินร่วม บ้าน
แล้วพอหย่าล่ะ
ค่ะ
แล้วพอหย่าแล้วล่ะ
ก็ยังไม่ได้ตกลงกันไง
จริงๆแล้วใบหย่ามันมีต้องไปหาข้อมูลค่ะว่ามันก็จะมีการที่ มันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมหรือแม้กระทั่งว่าอ้าวไม่ได้สินไม่ได้สมรสแล้วนี่ ก็มีเพียงแต่แค่อันเดียวเลยค่ะเราต้องชัดเจนกับตัวเองว่าที่สุดแล้วเราก็ยังเฝ้ารอการกลับมาของเขาอยู่ด้วยใช่ไหม
ก็อันนี้ก็ได้ยอมรับว่าเฝ้ากลับมาอยากให้เขาเรียกว่าอะไรอยากให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่า หนูว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับกันตั้งแต่6 ขวบ
แต่เรายังอยู่เติบโตมาได้จนกระทั่งเราก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สมบูรณ์ไง
เห็นไหมเพราะแม่เราอะเลิกกันตั้งแต่เรา6 ขวบ
ค่ะ
เรายังเติบโตมาเป็นอย่างนี้ได้
อืม ค่ะ
เรื่องเด็กทุกคนบนโลกใบนี้อะค่ะ มี สัญชาตญาณของการที่เราจะต้องเติบโตขึ้นมาได้ด้วยกันทั้งนั้น
อืม
ไม่แต่นั้นพ่อกับแม่เขาชัดเจนไงตั้งแต่ที่แรก
ใช่ใช่พ่อแม่อย่างเราก็ควรจะต้องชัดเจนไง
ต้องชัดเจนไง
เพราะถ้าหากว่าไม่พี่กำลังมองภาพต่อไปนะอันนี้มองภาพไปว่าในขณะที่พ่อแม่มายังไม่ชัดเจนแบบนี้ จริงๆแล้วก็คือ วันนี้หย่ากันแล้วนะอาจจะไม่รักกันแล้วด้วยซ้ำไปสมมติ พ่อมีคนใหม่นะนู่นนี่โอ้พี่ความจริงเต็มไปหมดเลยแต่เราบอกลูกไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ พี่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าลูกรู้ลูกจะรู้สึกยังไง เรามัวแต่มองคิดแต่ว่าถ้าลูกไม่รู้ลูกจะได้ไม่เสียใจแต่ถ้าพี่เป็นลูกนะ แล้วพี่มารู้ทีหลังว่าพ่อแม่เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วพี่เสียใจมากนะถ้าวันไหนที่ลูกรู้ความจริงแล้วรู้ว่าพ่อกับแม่หลอกเขามาตลอดทำเป็นเหมือนมีความสุขทำเป็นเหมือนครอบครัวยังอยู่ดีทั้งที่ความจริงแล้วครอบครัวมันแตกไปแล้วนี้ ลูกจะรู้สึกยังไงอันนี้ที่เราต้องคิดด้วยเหมือนกันในอันนี้พี่ช่วยมองในอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันนะคะหรือใดๆก็ตามกับการที่เรายังมีความหวังอยู่ว่าสักวันหนึ่งทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมพี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าแต่เพียงแต่ว่า ถ้าเราใช้ความหวังนี้หล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบเนี้ยพี่รู้สึกตอนเนี้ยเราอยู่ใช้ชีวิตอยู่โดยไม่มีความชัดเจนอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันก็ไม่มีอะไรการันตีเนาะ
แล้วเราก็พยายามจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูรับได้หนูไม่รู้สึก พี่ไม่เชื่อพี่แอบไม่เชื่อพี่ว่าจริงๆอะหนูลึกๆอะหนูต้องรู้สึกทุกคนต้องรู้สึกอยู่แล้วถูกไหมคะแต่วันนี้ความเป็นจริงก็คือเราอยากกับเขาแล้วนะ
อืม
เราอยากกับเขาแล้วโดยที่เขาก็ไม่เห็นคิดว่า อยากจะกลับมา ในความเป็นจริงตอนนี้คือเขาไม่ได้มีทีท่าเลยว่าอยากจะกลับมาเลยถูกปะอันนี้คือความเป็นจริงที่เราจะต้องคิดเนาะพี่ถึงได้กำลังรู้สึกว่าหนูอาจจะต้องตั้งสติดีๆแล้วก็ลองวางแผน
ค่ะ
ดีๆเมื่อกี้ที่หนูบอกว่าอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยนั้นมันคนละเรื่องกันหมดเลยอะ
ใช่
เรื่องลูกก็เป็นเรื่องนึง
อืม
เรื่องหย่าไปแล้วก็เป็นเรื่องนึงเรื่องหนี้สินก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่วันนี้เราเหมือนพยายามจะแบบมันเยอะๆเลยค่ะเพื่อที่ว่ายังไม่อยากไปไหนยังอยากอยู่แบบนี้หรอ
อืม
เอาจริงๆตอนเนี้ย จะแบบกฎหมายหรืออะไรเนะจะไปฟ้องหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญที่สุดคือเราสองคนนะคะต้องคุยกันให้ชัดเจนว่าเธอวันนี้ฉันต้องการความชัดเจนแล้วนะ
ค่ะ อืม
จะยังไงต่อไปเธอตัดสินใจหย่าแน่ใช่ไหมเธอไม่กลับมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ฉันอยากได้คือฉันอยากดูแลลูกเพราะมันมีปัญหาคุยกันนะคะ
มันมีเรื่องเอกสารนะมันมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวเราจะรู้พอคุยกันชัดเจนแล้วเราจะรู้ว่าเดี๋ยวเราต้องทำไงต่อไปแต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นจากการคุยกันไม่ปล่อยมันค้างคาอยู่แบบนี้มันจะไม่มีประโยชน์
ให้ชัดเจน
คือหนูคุยแล้วเขาบอก ยังไม่อยากจะคุยเรื่องนี้คือหนูเคยคุยแล้วแต่เขา
หนูก็บอกว่าข้อหนูจะคุย
อืมเขา
ก็บอกเขาเลยว่า
ยัง ไม่คุยยังไม่คุยเรื่องนี้
ก็เลยบอกว่าหนูจะคุย
เดี๋ยวก่อนนะเธอนอกใจฉันเธอหลอกหย่าฉันเธอแบบทำทุกอย่างกับฉันแล้วเธอก็บอก
อืม
ไม่อยากคุยไม่อยากคุย
ไม่คุย
ใช่เขาบอกว่าเธออยากจะให้ลูกเสียใจได้ไงคือลูกยังไม่รู้แกเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
ให้ช่วยรับผิดชอบหน่อย
และบอกเขาเลยว่าอ๋อไม่กลัวลูกเสียใจนะถ้าเธอกลัวลูกเสียใจเธอต้องไม่ทำ แต่นี่เธอทำแต่เธอปกปิดลูกแปลว่าเธอเห็นว่าลูกโง่ไง
ถ้าใครกลัวลูกเสียใจอ่ะก็ต้องไม่ทำอะไรแบบนี้ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแต่นี่จะทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นบอกเขาด้วยว่าฉันอยากคุยวันนี้เพราะถ้าเธอไม่คุยวันนี้ฉันจะเดินเข้าไปบอกลูกเพราะฉันคิดว่าลูกมีสิทธิ์ในครอบครัวนี้เช่นกัน
คือถ้าหนูยังอยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆมีความหวังไปเรื่อยๆหลอกลูกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นชีวิตหนูไม่เป็นไรแต่ถ้าหนูมาตรงนี้แล้วถาม พี่ก็อยากให้ข้อเสนออีกแบบนึงหรือมองหลายๆมุมให้มากขึ้น
ค่ะ
ถ้าลูกจะเสียใจยังไงลูกก็เสียใจอยู่ดีเสียใจวันนี้หรือไปเสียใจปีหน้าก็เสียใจ
ค่ะ เหมือนคนเป็นมะเร็งแล้วไม่บอกอะแล้วบอกว่ากลัวเขาเสียใจเอาแต่มะเร็งอยู่กับเขานะ
อืม
ใช่ป่ะคะมันคล้ายๆกัน วันนี้เราต้องชัดเจน อย่าไปแบบเข้าตามเงื่อนไขของสามีที่ทรยศอยู่ตลอดเวลาเขาจะทำอะไรก็ได้หลอกหย่าก็หลอกไปแล้วพอจะคุยเขาก็บอกค่ะว่าเขาไม่ยอมคุยทำไมชีวิตเราต้องหมุนว่าวิ่งตามเขาอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ชีวิตเป็นสิทธิ์ของฉันเหมือนกัน
ใช่
และลูกก็มีสิทธิ์ในครอบครัวนี้เช่นกัน
ค่ะ
ขอขอบคุณศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร 02-884-7000 ต้องขอบคุณจุฬาเฮิร์บนะคะสวยได้ทุกสภาพผิวค่ะขอเป็นอีกหนึ่งพลังในการผลักดันเพื่อหยุดพฤติกรรมที่ทำให้เกิดปัญหาความรุนแรงในครอบครัวทุกรูปแบบค่ะ คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ และต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะร้านลาพ้องสุขุมวิท31